แชท มีมเราบอก สเปคกูเริ่มไม่ใช่คนละแชทเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงแชทนี่สเปคเราเริ่มไม่ใช่คนนะแชท
น่าเบื่อจังทำอะไรดีอ๋อรู้แล้วลองเป็นเบคอนน่ารักน่ารักไปเล่นดีกว่า นะคือเราชื่อพายทุกคนชื่ออะไรกันหรออีมึงใครวะเนี่ยออกไปไกลๆเลยนะอีเบคอนน่าเกลียด
เออละครคุณธรรมเหรอ เจ้า
Cop pulls me over and said, "Papers." I said, "Scissors, I win." Then he shot me seventy-eight times.
นั่นแหละฮะกวนตีนตำรวจเขาออกเขาขอเขาขอกระดาษมึงออกกันไกล อ๋อมึงชนะไงมึงก็เลยโดนยิงไม่ใช่เขาขอเอกสารราชราชการสำคัญไอ้บ้าแม่ง
ถ้าตอนนี้คุณกำลังเบื่อ map Roblox อยู่เนี่ย งั้นผมก็มี map เก่าๆที่โคตรกาวมาให้คุณเล่น map กรู
โคตรเก่าหรือโคตรเกย์นะ เหมือนกูฟังผิด
เป็น map เก่าๆที่มีแต่กาวแล้วก็กาวและอืม
กาวแชท กาว มึงต้องแยกให้ออกแชทมัน มันอาจจะเป็นเทคนิคหนึ่งที่เขาใช้กันบ่อยๆแชทแต่มึงต้องแยกให้ออกมันคือกาวแชท มันคือกาว ไอ้เชี่ยแบบก็กาวมันก็กาว โอ้ย
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Bombardiro crocodilo. Trallallero, trallallà.
คือเขาชอบความดราม่าที่มันใส่ความแบบเป็นละครดราม่าชีวิตแต่กูแต่กูฟังไม่ออกว่ามันพูดอะไรกันนะแชท อันนี้อันนี้คืออันนี้คือจังหวะโดนแดกใช่ไหมอารมณ์เหมือนแบบไปดูถูกเขาแล้วเขาก็กลับมาร่างใหญ่อะไรอย่างงี้ชีวิตนี้กูไม่อยากเข้าใจอะไรแล้ววะแชท ชีวิตนี้กูไม่อยากเข้าใจอะไรเลยวะแชทจริงๆ
Trallallero, trallallà.
อ้าวมันมีฉากแก้แค้นคืนด้วยวะแชท ทำไมกูไม่เห็นเรื่องนี้อยู่ในรางวัลออสการ์วะ
Trallallero, trallallà. Bombardiro crocodilo.
หรืออย่างน้อยก็ควรไปอยู่ในคอนเทนต์ไม่จำเป็นของของของจานเลสอะคือคือกูก็ไม่รู้
เสียโป้เสียกำมะลอนี่เงินกูได้ทับทับพ่อ
ทับข้อ ทับตายเลยแชท ทับตายเลยเว้ย เนี่ยสภาพคนในไลฟ์กูที่แม่งสะสมปืนเยอะๆอะชัดไม่รู้มันสะสมไปทำส้นตึกอะไรแล้วแต่มันสะสมไปปุ๊บแม่งเอามายิงเงี้ย ยิงเป็นจอห์นวิกกับพอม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 อะไรเงี้ยแล้วประเด็นคือมันมีเหลือให้กูด้วยไงแบบว่าพี่เอาเอาปืนไปอะไรเงี้ยโอ้โหมึงยังใจดีแบ่งปืนให้กูอีก
Un video más, mi gente, para perder el tiempo. Empecemos. El que quiera perder su tiempo, que lo
สาเหตุนั่นแหละแชททำไมกูถึงยังโสดอยู่อะแชท มึงกับกูคงไม่ต่างกันหรอกแชท ว่ะใช่อ่ะแบบเนี่ยความรู้สึกกูเวลามันมีคนเข้ามาเล่นเป็นสิบคนนะเออที่เหลือมันก็ แปลกๆอยู่แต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 ่ผมก็รู้สึกอย่างนี้จริงๆนะว่าแชทมึงเชื่อกูดิตอนกูไลฟ์อ่ะไปดูได้นะตอนห้าโมงนะฮะเผื่อถ้าวันนี้บิดก็ก็ก็เรื่องของกูแชท
Un video más, mi gente, papá. Este comentario me acuerda a una mujer que yo tenía que se me murió de hambre.
Coño, ya empezó las notificaciones.
No joda. Pues sí, este comentario.
อีกแบบหนึ่งที่น่าจะแบบว่าหลายคนก็น่าจะดีใจก็คือเอาไอ้พวกที่มันแต่งตัวจับๆกูกูหมายถึงแบบว่า แชท เหี้ยเอ้ยกูก็นึกว่าจะแต่งตัวสวยสัตว์ไปเห็นหน้ามา หน้าแม่งคลาสสิกจัดเลยว่ะ อารมณ์เหมือนแบบไอ้เหี้ยเอ้ยเหมือนกับเราเราเหมือนเรารอแฟนลงมาแต่ที่คนที่มันลงมาไม่ใช่แฟนมึงกว่าแชท พี่ชาย ยอมแพ้เถอะ นะ จะให้กูทำมากกว่านี้กูก็ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวพี่ชายมีพลังในการลบคนเหรอแชท ชี้น่ากลัวว่ะ พี่ชายคาดหวังสาวน้อยพี่ชายได้ ซี เจ ไงล่ะและออกอย่างไวจะเหลือแชท แต่ว่าพี่พี่ชายเขาคงคาดหวังเยอะแหละแต่พอไปเจอพี่ชายอีกคนนึงเป็น ซี เจ ก็หายไปเลย
ประเด็นใหญ่มาแล้วใครที่ตั้งชื่อลงท้ายว่า วาย ที ระวังให้ดีรหัสน้องๆมีสิทธิ์โดนแบนสูงที่ผ่านมามีน้องๆคนไหนโดนขึ้นเตือนด้วยข้อความนี้บ้างพี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้ Roblox ไล่แบนคนที่ผิดกฎจริงๆแล้วนะและอีกหนึ่งกฎสุดแปลกที่หลายๆคนทำผิดกันมากก็คือการที่ตั้งชื่อแล้วมีคำว่า วาย ที นี่แหละครับและพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น
เออระวังนะแชทอะไรเหมือนแบบเป็นการโปรโมทอะไรอย่างงี้ไหมแต่ว่าถ้าโดนโปรถ้าคุณไปโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะโดนแบนง่ายไง
เหมือนกันเพราะตัวอักษร วาย ที เนี่ยมันแปลว่า YouTube และคนที่ตั้งชื่อนี้ส่วนใหญ่ก็เหมือนเป็นการโปรโมท YouTube ของตัวเองไปในตัวแต่มันดันไปผิดกฎ Roblox นี่แหละครับเพราะว่าเขาไม่ให้ตั้งและอีกหนึ่งกฎที่ร้ายแรงและห้ามทำเด็ดขาดเลยนะครับคือการแต่งตัวเป็นแม่ยงแม่ใหญ่หรือ อาร์ อาร์ สาม สี่ อันนี้โดนแบนจริงๆนะครับใครในรีบและน้องๆคนไหนเคยเห็นคนแต่งตัวเป็นแม่ใหญ่แต่ไม่เคยโดนแบนบ้างเม้นบอกที่ใต้คลิปเลย
อืม มันก็เคยเห็นอยู่บ้างนะอืม แต่ว่ายังไงดีล่ะ อืมช่างมันแล้วกันเลิกคิดแชทใครจะแต่งไม่แต่งจะโดนไม่โดนก็ถ้าเราไม่ได้ทำเราไม่โดนแบนก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ละคันมันสั่นอย่างกับองค์เข้าเลยว่ะชัด
Ay, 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 necesito pito.
แล้วก็เกมไอ้เกมที่มันสมจริงทางด้านฟิสิกส์เนี่ยแม่งชอบมีอะไรฮาๆเสมอเลยว่ะ
กว่ามา